เมียอยากได้รถ ก็
ก็
จัดให้
ปีนี้อยากได้เครื่องบิน
ของเราเราต้องมานับก่อน
ปีนี้อยากได้เครื่องบิน
นี้เศรษฐกิจไม่เหมือนปีที่แล้ว นะ
น้องยกก่อนเดี๋ยวพี่จะ
ครับผมเมียบอกว่าอยากได้โทรศัพท์อ่ะเถอะ เราเป็นผัวไม่มีเวลาให้เมีย แต่เราก็ต้องจัดให้ เอาไปศึกษา มีเวลา1 ปีไปศึกษา1 ปีแล้วปีหน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า อยากได้ มันจะต้องศึกษาก่อนข้อมูล แต่ว่าศึกษาไปแล้วเราก็ยังมีกระปุกออมสินให้แบบว่าสะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวใครจะร่วมกันหยอด10 20ก็ว่ากันไป เพราะว่าเมียอยากได้โทรศัพท์
30 บาทค่ะ
เอาตัวเองอยากได้โทรศัพท์เอาคนนี้ไงไปดูไอ้อะไรว่าไอ้หลุยฟง
จะเอารุ่นไหนไปศึกษามา
นี่
หัวเว่ย
เก็บตังค์ที่เหลือ
ลุยฟงเลยนะ
จากที่ซื้อกับข้าววันนี้นะครับซื้อทั้งกุ้งทั้งอะไรเหลือ18 บาท แต่ว่าก็เก็บสะสมไว้ให้เมียนะครับ เพราะว่าแล้วก็ปีหน้านะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็มอบให้
นี่จะมาอยู่หมู่บ้านผิดเปล่าเนี่ย
ตอนแต่งงานไงไม่รู้ตอนนั้นมีอยู่ 9,000 กว่าบาทที่
ครับก็มีหมูตัวหนึ่งไปขอเมียแต่ง
เอานี่หอมกลับยังอ่ะ
หอมหอมกลับก่อนนี่
เอาหอมกลับมาให้ของขวัญแล้วอ่ะ
ดูไร้ค่าไง
เหมือนแต่งงานเลยอ่ะ
ไว้ก่อน
เรามาเปิดดูดิเปิดดูดิมีอะไรหรือเปล่า
เอาเปิดยังอ่ะเปิดยังอ่ะเปิดก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อน
ครบปีค่อยเปิด
ผมกินนะ
ไม่มีหอมไม่มีอะไร
หอมแดงในบ้านเยอะ
เอาหอมเอากระเทียมเอา
คนเยอะแยะ
เอาเมื่อกี้ยังหอมเลย
ไม่ได้หอมเขาเต็มหอมเลยไป
เดี๋ยว
ไม่ได้โทรศัพท์ร้องไห้ร้องไห้
ไม่หรอก
ไม่ก็เนี่ยก็ตัวเองก็เขาลงทุนให้แล้ว18 บาทที่เหลือตัวเองก็สะสมมาแล้ว
ซื้อมาแล้วอยู่ไหนซื้อมาแล้วอยู่ไหน
ใครซื้อ
ก็ไม่รู้แหละ
ไม่มีซื้อ ถ้าซื้อก็ต้องมีมา
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วโอเค
เอาแล้วหอมยังอ่ะยังไม่จบอ่ะ
ยังไม่ออก
อ้าวอีกทียังไม่ได้ถ่าย
พี่ใหม่ถ่าย
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายรูปนะ
ถ่ายไม่ทัน
แบบไม่ยิงใจวันวันด่าและผัวน่าโมโหมาก
เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
นี่โมโหใช่ไหม
โอ้โห
เอา18 บาทคืนเลยเหรอ
ซื้อโทรศัพท์
เอา18 บาทคืนไง
18 บาทกูอยู่ไหนวะ นี่
แพมเพิร์สเนี่ย
อ้าว อะไรวะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ก๊อปเกรดเอ ก๊อปเกรดเอ
ไม่เอาใช่ไหม
เอาเซ่
ก๊อปเกรดเอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ซ้อมนี่หอมจริงเลยดิ มันแต่งงานใหม่เลยนะ
ที่เหลือผัวก็มีหน้าที่เก็บตังค์เหมือนเดิมป้าจ้า
เปล่าเปล่าบินอยู่ข้างล่างเอาไปใส่
ระวังจะตกเลนนะโทรศัพท์อะ
โหน่าเอ็นดูมากเลยนะเนี่ย
เอา
ครับ
อ๋อนี่ได้หยอดนี่ได้
เขาเขาเหนื่อยเขาอยู่บ้าน เราไม่ค่อยอยู่บ้านเรามัน
หยอดเต็มได้เครื่องเหรอ
เรามันเกเร
เฮ้ยนี่มันถ่ายรูป
เฮ้ยมันให้ด้วยความไม่เต็มใจเปล่า
สวยนี่ ใช่